มีสัตว์เลี้ยงต่อปิดบ้านเลยเนี่ยใช่ยังไง ตรงนั้นแหละโอเคโอเคด้านนี้ตอดีดไปเลยโอเคราต้องดีดไปเลยขนาดเราเสียบไม่ได้เลยคนไข้คนแก่เงี้ยรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมที่ให้กระกอบเล่ได้เลยถ้าประกอบไม่ได้เก็ เวตั้ง3-4ครั้งต้องพะไเข้าก right? okay. ัไหนใจอ่อน่ยังพอาเ็นพีเลยจะเพื่อนห่มปิวเลยนะจ๊ะ รขอบุอให้ส ok, oh, ีแาตันจ bueno ีมีคอมพิวเตอร์3เครื่องอยบอบอกว่าให้แบ่งการเช็คของ